ผู้สมัครสอบจเบอร์ 3 อำเภอพนมสารคาม คนมีอุดมการณ์ยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้อง ขออาสาเข้ามาทำงาน เพื่อพ่อแม่พี่น้อง ประสบการณ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแหน 5 สมัย ประธานเครือข่าย อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านตำบลหนองแหน ผลักดันกฎหมายและนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม สู่แผนพัฒนาจังหวัด สู่คณะกรรมาธิการที่ดิน และสิ่งแวดล้อม และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ด้วยอุดมการณ์ที่แน่วแน่ อยากเห็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เลือกคนดี มีอุดมการณ์แน่วแน่ มั่นคง อิสระในความคิดไม่ยึดติดทุน อย่าลืม 20 ธันวาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์ 3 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 กาไปเลย พี่น้อง